เป็นยังไงบ้างครับ
บ่เป็นหยังจ้า
น้องสาวไปใส่มากครับ
ไปเก็บดอกไม้ พอเสียไว้หอยมาลัยขอโตด้วยค่ะ
เดี๋ยว กลับจังไหน ฝนตกแห้งป่านนี้ ให้อ้ายไปส่งบ่
บ่เป็นหยังจ้า
เถอะนะ อ้ายน่ะก็เป็นคนทุกข์หลังวัดนี่เด้ ให้อ้ายไปส่งซะฝนตกพอดีที่ว่าสบายเด้
ก็ได้จ้า
อ้ายสิว่ากูรู้เด้อ
น้องซื้ออัวจ้า
อัว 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 อยู่ใส่เดี๋ยวนี้นะ ตำรวจบอกให้มาเก็บดอกไม้บอกนี่อยู่ใส่อัว สิเมื่อบ้านเหรอเด้นี่นะอีแม่สินำหาอัว ไอ้เฮียไหนให้ เห็นอัวบ่เดี๋ยวนี้นะ อัว
เอา
อยู่ใส่สันเด้
มันไปใส่ละสูขึ้นได้กันอยู่นี่ เอา ฝนเห็นสิตกแล้ว
แม่นอยู่เลยจังว่าอีแม่สินำหาได้นี่นะตำรวจคือบอกให้น้องมาเก็บดอกไม้อยู่หมองนี้
กันจังว่านัดกันอยู่นี่ล่ะมันสิไปใส่ล่ะเบิ่งฟ้าฝนนู่นน่ะมันขึ้นมาอยู่นี่น่ะมันสิตกแล้วได้นี่
เมียไปใส่สันเด้อัว
มันอยู่ทางไหนไปไปไป
อัว
ว่า
เบิ่งกันด้วยทั้งหุ่นมีบนน่ะนะอัว
เอา
น้ำหากันด้วยเลยนะอัว
อยู่กลางป่ากลางดงแบบนี้ คือจะมีผู้สาวงามๆแบบนี้อยู่เนาะสูเนาะ
อัว อัว
จ้าเอ๋
ไป อ้าว
เกาะกลุ่มกันไปเด้อสัวแยกเข้าไปเขาแยกเข้าไป
อ้าวผู้สาว มายืนกลางป่ากลางดงนี่บ่อยากคน ฉุดบ่
บ่ย่านดอกแม่นพวกเจ้าเป็นไผกันหรือเป็นโจรเนี่ยฮะ
เฮ้ย ถึงพวกเข้าสินาคือโจร ถึงพวกเข้าสิบ่รอแต่ใจพวกเข้านี่โคตรรอเลยเว้ยส่งตัวมาเป็นผู้สาวพวกเข้าบ่วะ
โอ๊ย โคตรรอบ่ดิ หน้าจังสิว่าเป็นลิงลพบุรี ถอยไปนี่เด้อ
พ่อได้หนาคือลิงเว้ยเพียงแต่ลิงมันคือเฮาซื่อๆเว้ย
หนีเด้อ ท่านบ่หนีเขาสิห้องให้คนมาซอยหนี
สิหนีไปใส่ผู้สาว คือความกลับแท้ ฝนตกตกแบบเนี้ยให้ซุปโมอายนี่ไปส่งบ้านบ่
บ่ไปจังไหนจังไหนก็บ่ไป
คือบ่ไป
บ่ไป
อย่ามาไก่เด้อ
ไปแสบผู้อะไรก็มา
ฮะ เรียกก่อน ไปแซ่บ ไปอยู่จ้า
ไอ้เฮียนไอ้ให้ ไปใส่
ไปเขาจะพาไปแซ่บ
ไปจังไหนได้
นะ
สิไปจังไหน เขาบอกหูจักเขาเดี๋ยวนี้
แม่แล้วแม่แล้วเขาพูดจากเขา
หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่าปากดี เจ้ารู้ว่าพวกเรานี่เป็นคนของใคร
คนของไผ เฮาก็บ่ย่านทั้งนั้นล่ะ
แม่
พวกเราทุกคนนี่เป็นคนของท่านขุนนาง ท่านขุนนาง
ลำดวน ลำดวนอย่าไปล้วนนะ
ว้ามาพี่ นี่เอ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมันมานะบอกนั่นน่ะ
เอา บักตัวดี
บักตัวนี้
กูเคยบอกมึงแล้วเป็นบอ ว่าอย่ามาอยู่กับนางอัว มึงกับหูอยู่ว่านางอัวนี่เป็นที่รักของลูกพี่กู กูสิขอเตือนมึงเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะ คันว่ามึงยังอยู่กับนางอัวอยู่ มึงเตรียมตัวตายเลย
แล้วเป็นอย่างก็จะยุ่งบ่ได้ ฮะ
สูงมาเลย
กูไม่ปัญหาอย่างบ่
สูงมา
กูไม่เป็นอย่างที่มาหาคน คนเขาห่างกัน เป็นอย่างมากบ่
สูมันนี่
จัดการมันเลย
เดี๋ยว มื้อนี้กูฝากไว้ก่อน สูงมาหลายสื่อเด้อ
เออ
อย่าคิดว่าพวกกูยาน ไปเท่ากับ
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้เฮียนไอ้ให้
บรรยากาศ
ไปได้จังไหนซะ
กลับบ้านกันดีกว่า
ฉันอยู่ที่เขา
บัว บ่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามซะ ไอ้กูรู้คนนี้ สิบ่ทิ้งบัวไปใส่ ไอ้สิบ่ยอมแพ้ให้บัวเด็ดขาดเลย เข้าใจบ่ว่า
ไอ้กูรู้อย่าทิ้งบัวไปใส่เนาะ
ไอ้บ่ไปใส่ดอก
จะเป็นหยังคือเห็นคือจังมีเรื่องหนักใจ
ไอ้จะสิปรึกษาไผ
บอกมาไวๆสิให้ปรึกษา
เว้าอีหลีเด้อห้ามตัว
ว่าสัญญา
อย่าเป็นสิ่งที่สัญญาไอ้ฮักว่าจะว่าฮักไอ้บ่
อายอย่ามาตัว
บอกเอ้ยตัวไทยจ๋าเพื่อไอ้ตัวอัวเพื่ออีหยัง สาบานข้าไฟให้กูรู้ตายหากตัวทางฝ่าดินลงบ่ไม้เพมาขอหากอัวนางจนโลกสลาย ว่าจะได้ก็อัวหาไอ้บอกไว้จอมพัน
หากอายผู้โลคือเก่า
สองเฮาฮักกันบอกหน่อยได้ไหม
โอ๊ยจะบ้าเหรอ หากน้องหากแก้มสาย
โอ้นางอัวสัญญาหัวใจฟ้าดินมาลาย เราไม่ เปลี่ยนแปลง อัวจ๋า อัวยังบ่ บ่มีหยังไปใส่สูงๆอยู่นั่นน่ะ
ต้นจวบต้นละอาย
นั่นล่ะไอ้ได้ยินว่าสวนดอกไม้อยู่หันงามงามไอ้เลยอยากพานางอัวน่ะไปชมสวนดอกไม้อยู่ทางต้นจอก
แม่นอยู่บ่ อายอย่ามาตัว หัวบ่เสือ
บอกเอ้ยตัวไทยจ๋าเพื่อไอ้สิตัวอัวเพื่ออีหยัง สาบานข้าไฟให้กูรู้ตายหากตัวทางฝ่าดินลงบ่ไม่เพมาขอหักตัวนางจนโลกสลายว่าจังใดก็ ว่าหากไอ้บอกไว้จอมพัน
หากอายผู้โลคือเก่า
สองเอาฮักกัน ได้ไหม
โอ๊ยจะบ้าเหรอ หากน้องหากแก้มสาย
โอ้นางอัวสัญญาหัวใจฟ้าดินมาลายเราไม่เปลี่ยนแปลง ไอ้สัญญาว่าไอ้จะดูแลอัวให้ดีที่สุด แล้วก็เสียให้เฮาสองคน ได้อยู่นำกันไปไอ้ขออนุญาตได้ออัว
เขินยังอยู่นี่เอ้ยเขินมันเนาะอยากมีก็
ไอ้ ไอ้ ไปขอขัดจังหวะความฮักนิดนึง
เป็นอย่างไร
คอยว่าเจ้าเศร้าไปอยู่กับนางบัวซะ
มันเป็นยังไงจอย
คันกูล่างหูมันขึ้นมาเฮามันสิเป็นเรื่องใหญ่ได้อ้าย
แม่นอ้ายเฮาบ่สามารถต่อต้านอิทธิพลของคนล่างได้ดอกอ้าย
โอ้ย รู้แต่ไปยานให้ยังภาษาตำขุนล่างซื่อๆกูแลนข้าพาบ้านไปได้ตัว ห่วย ขุนล่างซื่อๆตัวกูไม่ได้ญาติจักเม็ด
แสดงว่าตัวว่าญาติคุณล่างกว่าตัว
ไปสิไปญาติเนาะ
ข้าแล่นผ้าบ้านก็ได้
คนคือกันสิไปญาติให้หยังมาหอดกินเตะขาดเกินให้เบิ่ง
มา โอ้ย
ไอ้เฮ้ย
ส่งกูเฮีย
ได้ครับผมนะ
ไปจับตัวมันไปเดี๋ยวดิ
ไอ้เขารู้ไอ้เขารู้
อ้วนต้องกลับบ้านกับพี่ขุนล่างเข้าใจป่ะเนี่ยฮะ อ้วนสิมาว่าเสียเวลากับบักขุนลู่นี่เพราะอะไร เพราะว่าอ้วนนี่เป็นครูมันเพราะเป็นขุนล่างแหละ
บ่จริง มันบ่จริง
อ้วน จริงว่าจริงอ้วนก็บอกต้องกลับบ้านกับพี่คนนั้นเข้าใจป่ะฮะ เพราะว่าอีก3 วันอ้วนก็ต้องแต่งงานกับพี่ขุนล่างนี่เข้าใจป่ะฮะ
อ้วบ่กลับ อ้วบ่แต่งงาน อ้วสิไว้ครู
เฮ้ยบักขุนลู บักขุนลูนั่นไม่ดีของใครฮะ อ้วน ถึงจะได้ก็ตามสั่งบักขุนลูระวังตัวไว้ดีก็แล้วกันใครบอกให้พวกมันอยู่กับอ้วนฮะอ้วน กลับบ้านกับพี่คุณล่างไปไป
อ้วบ่กลับ อ้วบ่ได้ฮักคุณละ อ้วฮักไอ้ครูลูกคนเดียว
ห้ามว่าห้ามก็ตามสั่งเดี๋ยวนี้แม่จันทาดีได้รับสินสอดทองบัตรดีจากพี่คุณล่างนี่ไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอีก3 วัน อ้วนต้องแต่งงานกับพี่เท่านั้น บักคนรู้ ว่าที่บอกเรื่องหัวไว้ ยุ่งกับว่าเข้าใจป่ะฮะ อ้วน กลับบ้านเลย อ้วน บักคนรู้เป็นยังมันมาเหลือเลย เจ้าพ่อหักกะซาถึงเจ้าสังไงต่างสร้างแต่ไอ้คุณลางนี้ไม่สนใจคนที่เขาหัวบอลไทยจงฟังเอาไว้มันต้องเป็นอายกูรู้อย่าหมายให้เข้าใจ โอ้น้องเมียอายกูรู้อย่าหมายจังในต่างสร้างหัวหมอบัวนั่นคือคุณล่างเท่านั้นตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นอีก3 มื้อจึงเอาขันหมากของยาวนั้นจะได้มาสู่ขอกันนาเป็นเมียอาย เป็นเมีย กูรู้มันดีมองใดมันจังได้หัวใจเจ้าไปน้องนา แล้วแบ่งทองไอเป็นก้อนต่างๆพวกมันกูรู้จะลาแต่ว่าจำอะไรอ้วนต้องเป็นเมียอายกูรู้อย่าหมายจังได้ต่างๆหัวหมอว่านั่นคือคุณ นางบ่นั้นบ่นั้นไม่บ่นั้นบ่นั้นทางที่เอาขันของยาวนั้นจะให้มาสุขอกระตาเป็นเมียอาย เป็นเมียอาย แม่นว่าสินี้ไปกับบอกคุณลูกก็ตามครับอีก3 วันว่าก็กลับมาแต่งงานกับคุณล่าง มันจะไปใช้รอดหรอกเฮ้ยในเมื่อแม่จันทานี่รับลูกออกไปแล้ว ให้มันไป
ท่านขุนล่างสวัสดีเจ้าค่ะ
นี่ แม่จันทา เจ้าโหโตบ่นี่ฮะ ว่าลูกสาวของเจ้านี่กำลังทำงานหนาแล้ว เดี๋ยวนี้นางวัวนี่หนีไปกับบักคุณรู้แล้ว
ท่านขุนเจ้าค่ะไม่ต้องวิตกกังวลอีหยังทั้งสิ้นนะเจ้าค่ะ ไหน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 แล้วนางบัวลูกสาวของดิฉันก็ต้องได้เป็นภรรยาของท่านขุนแล้วเจ้าค่ะ
แม่ สิไปบังคับเอ้ยอ้วเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ก็เบิ่งเล่าแหน่เราก็เฒ่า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 
เอาเท่าเดียวกูก็ว่าเสียใจว่าเท่าเท่าเท่า
มึงนี่นะ หุบปากของมึงซะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่จังไหนจังไหนอีอ้วของมึงก็ต้องแต่งงานกับท่านขุนนะ
ข่อยได้เข้าเว้ามาจากเจ้านั่นล่ะแม่
นี่แม่จันทา
จะจากข้าเจ้าค่ะ
เป็นยังไงก็ตามสั่ง อีก3 วันถ้าหากว่าพระท่านได้กลับมาเขาวิวาห์กับท่านขุนล่างคนนี้แล้วก็ เงิน ที่แม่จันทาเอาไปคงสิหูตัว ว่าจำนวนจักบาทจักล้านจักแสนจักอก
แม่
บาทขี้บาทเท่านั้น
บ้านขี้บ้า
ไปหามาถ้าหากว่าบัวบอกกลับมาแต่งการแต่งงานฝากไว้เท่านี้ละ
อย่างนี้
แม่
ฮะ
กะเบิ่งแน่เอ้ยอ้วนน่ะบ่ได้ฮักพ่อใหญ่ขุนล้านจักหน่อยเฒ่าก็เฒ่าเอ้ยอ้วนน่ะฮักแต่ไอ้คุลูผู้เดียว
นี่หาอะไร กูบอกว่าแม่เบ้า
ไอ้หน่อยๆมันมาอย่างก่อนฮะ
มันมาอยากกินขนมขอเบียร์ไปซื้อขนมแน่เจ้าค่ะ
ข่อยก็คิดว่าคือหลานนั่นแหละเบิ่งพ่อใหญ่ขุนล้านแล้วเท่ากะเท่าหัวกระเถิกถ้ากันรถสิบล้อเบรกใส่หน้าผากอยู่แม่แม่
เอ๋คุณเว้าถึกแล้วจ้า
ข่อยก็บ่เอาแม่
เจ้าค่ะมันต้องสร้างคำเล็กหน่อยมันหรอกมันจะ
แม่ก็เบิ่งแน่ใส่แขวปลอมหัวกระเถิก
อ้าว เดี๋ยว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 มึงบอกให้กูจิตประกอบนี่หน้าผากแม่มึงออกไป
เออ หุบปากสิ มึงจะให้แม่มึงข้อขาดตายไปเลยอีนางอาย ท่านขุนเจ้าค่ะ
อุ้มมันหนี
เอาละ
อีก3 มื้อนะเจ้าค่ะ
ฝากไว้แค่นี้อีก3 มือถ้าหากแกว่าท่านได้นะบัวกลับมาแล้วก็เจอดิ
เจ้าค่ะ
3 มื้อหรือ3 เดือน 3 มื้อหรือ3 เดือน
แม่ ไม่หานี่โอ้ย
อีก3 มื้อนะตุน
เท่ายอดสแตกบักเฟี้ยงซื่อๆมาอ้าวไป
เฮ้ย
เอ้ยหาเขียวบวม
เฮ้ยจริง
สูเรื่องนี่มีเรื่องยุติ แหม่เจ้าบอกเนี่ยจะคือว่าคิดจังหน่อยเนี่ยก็ถามแม่ถอ บางนกอีก3 มื้อเขาให้เวลา3 มื้อแล้วลูกเจ้าสิไปอยู่จังไหนล่ะฮะนี่เจ้าบริตัวนี้อ้วนเพราะเป็นตีแม่ก็ถามมันจะโตมาจากบาททำได้นี่
อ้าวอีตุน
ไม่ยัง
มึงสิมาลิตัวนี้ว่าหยังมึงลิตัวแม่มึงนี่เป็นหยังสุดจับไว้เด้อ ถ้าเกิดว่าอีพวกมันมาทำตามกูที่กูตกลงกับเพิ่นกูเอาเงินสินสอดเพิ่นมามึงมาจากเบียดจากสังถ้ากูไม่เห็นตามนั้นมันต้องบาทขี้บาทคอกูก็สิขาด
ไม่ยังหีเสียแล้วก็มาสูญแค่แก่
แม่ ถ้าเจ้ามักเล่าเจ้าคือบ่ไปแต่งน้ำเล่าโลด
โอ๊ยกูจะโดนความร้ายขึ้นทั้งฝ่าทั้งบาททำเองเห็นว่าเจ้าเห็นเป็นไอ้สอนกับว่าแม่เท่าหัวของกูจะมาหูจักความขันนะ
สูงกูมาหัวใจสูงปาก
จักมึง
อีก3 มื้อเท่านั้น นางบัวต้องเข้าพิธีแต่งงานกับท่านขุนล่าง มึง ให้อีนางบัวอาบน้ำขัดสีสีวีวันอย่างดีมึงเข้าใจบ่
อาจจะสีซะเอง
อีอย่างนี้
กันหอยยี่ว่าแต่งไงขอแต่งกับเล่าซะ ไงขอแต่งกับเล่าซะ
มึงแต่งกับผู้อื่นมาได้
เป็นยัง
โอเคเลยจ้าเย่ตุนแต่งกับเล่าโลด
งานคนใช้ยาโคตร
อีนางอาย ถ้ากูฮู้ว่ามึงสิมาปากดีปากเก่งสินะกูเอาขี้เถ้ายัดปากมึงแต่อยู่ในไฟแล้ว
คอยปาร์ตี้ย้อนเจ้าลาเจ้าให้คอยมา
บอกกับมึงนี่สี่ก้อนพวกกูปั๊บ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 
สีไปว่าหยังจ้ะ
ว้า เออเออเซ็นเซอร์
กูจะสอนแกอยู่วันทีไม่ห้านี่มานะ บอกว่าจะไปเป็น
บอกมา อีตุน
ไป
อีนางอาย
แจ้งกับแจ้ง
อีก 3 มื้อเท่านั้นมึงต้องพาอีนางบัวเข้าพิธีแต่งงาน
จะเป็นบังคับหนูเนาะ
แต่ละมือ
3 เดือน
ทำพิธี เตรียมของเตรียมการเนาะ
แม่มันจะเป็นแบบนั้น
แม่
ลังเป็น ลำชี ไหล ลอย อายมายืนคอยมอง มายืนจ้อง อยู่เยือ มาสิตัวสาวนา ถึงเข้าป่าโน ลำไม่ มายืนให้อยู่ฟัง จี อายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้องเยียวยา หากเขาบอกขึ้นมา จะน้ำตา สาเด นอ ไปเลยบัดนี้ค่ะ พอน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามาทำชีเธอ เขาทำขอร้องความรักที่ยังให้เธอหัวใจพร่ำเบลอเมื่อที่เคยราวรานแต่มาวันนี้พี่เขาไปไม่กลับเขาลาไปแล้วเปรียบดังสายน้ำชีหัวใจจะยอมจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เศร้าสาลายเรื่องเขาสาลามาเริ่มกลับไปเศร้าหาพวกใจใจเจ้าสงครามความรักมาแต่ละปล่อยมันไปตั้งอะไรพวกใจเด้อดอกหันมาจ้องไปมองคนใหม่ละเศร้าหาพวกใจใจเจ้าสงครามสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าจำได้บอกพี่ บอกรับเขาบอกในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังเรื่องที่จะเอา ความรักที่เคยเผาเอาใจสองเราเพียง เขาคนนั้นที่นอนหลับฝันยามสิ้นวันตื่นเขาคนนั้นที่นอนหลับฝันยามสิ้นวันตื่นยามคืนละเมอเขาก็กราบลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่อย่าอะไรรักดวน ใจ พี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำดำชี น้ำชีไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ก็เป็นดังภาพแววมาได้เช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีเพราะที่ความหลังมันกลุ่มเพราะที่ความหลังมันกลุ่มเพราะละสุดทำไมตัวมาใส่ป่ามาคนยังคอยคอยอยู่ไกลขอให้เป็นเสือคำเขาจะดำน้ำที่ทางเธอได้ไม่เป็นไรพี่ใช่ไม่ได้ หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้